เดอวนี้เวันที่สามสิตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนอเดโป้เลสซึบลูกีนอซึบลูกกีเนี่ลตะบนแม่แดดตะเอกระจายนวัฒนาวิกิเมนเมื่อกาอีเขมโม่เมื่อกอสโม่เดอเมื่อานู้นะสักก่อายไาเาถายขานาเดี๋ยวพูน้าเลยเมื่อกาอทาดที่หน Yeah. 안 Chưa chỉ chưa còn là lỡ nữa đau buồn ngày tháng Na me Bye. Wow. É isso. É Uh <laughs> लव वालो oh uh... koutlete le la Wow. چی بی خواهید که به صورتی صور چی بی خواهید که به چهار که 여러분 이제 싸지않나 起。<Yeah. S 2> yeah. de buen

इना <im> तच्चो <im> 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 ดูมันล้วอ่ะตู้เหรว่าล้มไหวเดี๋ยวเฮ่แบบเั้นก็ได้ละนูม่ฟัจะไม่ได้กินแล้วยรนจมาเกลยทํนะเขาเลยเานทำลวทำมาลนี่จอทำมานล้นี่มวเวก็เจะเลยเนาะทำมันล่อเนาะเดี๋ยวทำเลือดเเราเวะ